สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกๆท่านครับ วันแรกของการกลับมาเข้าแคมป์ซ้อมกันหลายๆทีมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เห็นภาพกันไปหรือยังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โอ้โห คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักฟุตบอลที่ต้อนรับโค้ชใหม่อย่าง one hug two hug three hug four hug five hug <laughs> นะครับ โอ้โห ก็ดูแล้วคงจะมีการเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรนะครับ กับวันแรกของเอริกเทนฮาก สตีฟแมคคาเลน แล้วก็ฟานเดอร์คาร์กที่เข้าแคมป์ที่ Aon Training Center หรือว่า แคริงตัน นะครับ มากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งดาบิดเดเคอาร์ อองโตนี่ มาซิยาวหืมมาซิยาว ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะครับว่าการซ้อมของมาซิยาวเนี่ยมันมีนัยยะอะไรบางอย่าง ที่เขาอาจจะได้อยู่ต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ฟานเดอร์เบกก็มาแล้ว ลุคชอ อารอนวานบิซาก้า มาคัตแรชฟอร์ดนะครับ ปีศาจแดงเข้าแคมป์คาริงตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วข่าวบอกว่ามากันเนี่ยรวดเร็วมากๆขับรถกันมาครับ ก่อน เก้าโมงเช้านะครับ มาซ้อมกันเสร็จแล้วเนี่ยคุยกันรวมทีมกันคุยต่อ แล้วก็อยู่ยาวออกเอ่อนักข่าว report ว่ารายงานว่าออกมาจากแคริงตันเนี่ยประมาณ สี่โมงเย็นเลยนะครับ ถือว่าเป็นการพูดคุยการซ้อมการพบปะที่ค่อนข้างนานมาก เพราะปกติแล้วเนี่ยเต็มที่ซ้อมมื้อเช้า เก้าโมงเที่ยงๆก็ทานข้าวแยกย้ายกลับ ถ้าไม่มีการมาเจอกันรอบเย็นเนี่ยก็ไปว่ากันวันพรุ่งนี้ ถ้ามันไม่ใช่วันวันแมชนะครับ โดยเฉพาะจริงๆแล้วยังไม่เปิดฤดูกาลเนี่ย การอยู่กันถึง สิบโมง สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ชั่วโมง โอ้โห ถือว่าเป็นการพูดคุยที่ยาวนานมากๆเลยนะครับ เอ่อ ทีนี้ฮะ วันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีประมาณ สองสาม คนที่ค่อนข้างที่จะได้การจับตามองมากๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง อองโตนี่ มาซิยาลเนี่ยครับ เหตุผลเพราะว่าการที่แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ตัวผู้เล่นใหม่นะครับ อันโทนี่โดนโกงราคา วันนี้มีข่าวกับริซาโดมาร์ติเนสกับแย่งอาร์เซนอลอีกแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ความหมายก็คือในเมื่อนักฟุตบอลที่มันยังคงอยู่กับทีมอยู่ แล้วฝีเท้ามันไม่ได้ขี้หมาอะไร อย่างเช่นมาซิยาล เอาตรงๆ อองโตนี่เนี่ยครับ เราไม่ได้สงสัยในฝีเท้าของเขาอยู่แล้ว พรสวรรค์เขามีเต็มเปี่ยม เขาดังก่อนคิเลนเอ็มบัปเป้ด้วยซ้ำ เขาคือฉายาอองรีสองมาถึงปุ๊บยิงให้กับแมนยูในเกมแดงเดือดเจอลิเวอร์พูลทันที แต่ว่าข้อสงสัยนั้นคือเรื่องทัศนคติเรื่องความเป็นมืออาชีพ professional ต่างหาก แต่อย่างไรก็ตามครับ พอมันไม่ได้ตัวผู้เล่นใหม่เนี่ย ค่าเหนื่อยขนาดนี้ครับ ไม่มีใครเอา แมนยูก็ขายไม่ได้ราคา ผมเชื่อว่าอยู่ต่อแน่ๆ พอเทนฮากเห็น คือนักเตะไอ้พวก talent สูงๆ พวกป๊อกบา พวกมาซิยาวเนี่ย เวลาเห็นแบบฉาบฉวย เห็นแบบชั่วครั้งชั่วคราว เออ มันเก่งเนอะ ทำไมเราไม่ใช้งานวะ พวกนี้จะยืนระยะไม่ได้ความผิดพลาดมันจะออกมาระยะหลังๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทนฮากเห็นรอบแรกเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาใช้งานมาซิยาวต่อแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ อีกคนหนึ่งที่ได้รับการจับตามองคือดอนนี่ฟานเดอร์เบก ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ย แมนยูซื้อมาแล้วแฟนบอลค่อนข้างเชียร์ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ โอ้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเออนี่คือเพลงที่แต่งมา แล้วอยากจะให้เขามาพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่าเขาล้มเหลวในยุคโอเล่ ไป อยู่กับเอเวอร์ตันที่ไปอยู่เอเวอร์ตันกับแลมพาร์ดก็ไม่ได้ลงสนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโค้ชที่เคยใช้เขามาก่อนตอนสมัยอยู่อาแจ็กซ์แต่ตอนนั้นคือมารวมเก่งกันหมดไงทั้งเดอริก ทั้งดอนนี่ทั้งฮาคิมซีเยกทั้งเฟรงกี้เดยองมาวันนี้จะเล่นร่วมกับทีมไหมนี่คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่ถ้าหากเทนฮากมาถึงแล้วปรับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเล่นและเล่นดีได้เนี่ยโอ้แสดงว่าเขามีกลิ่นนะครับนี่จะเป็นคำถามที่ question mark ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นครับอาร์เซนอลเปิดตัวโกคนใหม่ก็คือแมตต์เทอร์เนอร์นะครับได้มาจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ห้าจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์จริงๆได้มาก่อนหน้านี้อันนี้เปิดอย่างเป็นทางการแต่สิ่งที่ น่าสนใจก็คือ อาร์เซนอลจะขายแบเลโน่ครับ แบเลโน่เนี่ยเป็นโกเก่าของเลเวอร์คูเซ่นแล้วเก่งมากนะครับช่วงนั้นมาอยู่อาร์เซนอล พลาดเยอะเป็นอีกหนึ่งโกบุนเดสที่ไม่รอดกับพรีเมียร์ลีกเหมือนกับคาริอุสนะครับแบเลโน่ก็จะถูกปล่อยออกไปและเทอร์เนอร์เป็นสำรองของแรมสเดลนะครับเพราะว่าเลโน่ค่าเหนื่อยแพงมากนะครับแกเรตเบล เปิดตัวเรียบร้อยนะครับกับทีมใหม่นะฮะโอ้เปิดตัวเท่มากๆเลยไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ นะครับนี่คือ Big News ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน นะครับเอ่อแฮร์รี่แม็กไกวร์มีคนถามว่าทำไมยังไม่มา ก็ยังคง ฮันนีมูนอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้จะอ่านข้อความด้วยนะครับในช่วงท้ายเมื่อวานคนให้ความคิดเห็นเรื่องแม็กไกวร์ค่อนข้างเยอะและดีทีเดียวนะครับส่วนวันนี้เรามีผ้าพันคอ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ มาฝากคุณผู้ชมนะฮะมาแล้วนะครับส่งตรงมาจากสิงคโปร์นะฮะชิปปิ้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดี เค อาร์ ใครอยากได้ครับจัดมาได้เลยนะครับวันนี้ผมได้มาทั้งหมด เอ่อ เท่าไหร่วะยี่สิบห้าผืนมั้งแล้วก็โรนัลโดก็มาแล้วด้วยใครอยากได้ผ้าพันคอ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ ไปติดตามทั้งหมดได้ในช่วงหน้าครับ เมื่อวานเนี่ยครับเอาข่าวดีมาฝากแฟนๆช่องของเราป๊อป วีระพลนะครับยอดจองถล่มทลายมากๆเลยครับคุณผู้ชมอย่าพลาดเลยนะครับเพราะทุกวันนี้เราเบื่อในการเติมน้ำมันที่มันแพงแสนแพงสุดๆจริงๆลิตรละเกือบห้าสิบบาทผมอยากถามคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะว่าคุณใช้เงินเติมน้ำมันเดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ ผมเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งผมใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะต้องบอกก่อนว่าผมเติมสองคัน แล้วบ้านผมกับที่ทำงานเนี่ยไกลสามสิบห้าโลไปกลับเจ็ดสิบนะครับแล้วใช้ผมทำงานเจ็ดวันแล้วก็เติมให้คุณขวัญ ไปทำงานที่ไทยรัฐทีวีบัตรเครดิตใบเดียวผมใช้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ตอนนี้กำลังมองหารถไฟฟ้าแล้วผมไม่ไหวแล้วโอ้โหน้ำมันแพงมากผมเบื่อมากยิ่งขับรถยุโรปนะโอ้โหสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอันนั้นคือรถยนต์ที่ผมกำลังหารถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ครับใครที่ทำงานนะฮะแล้วต้องขับแกร็บต้องขับรถไปส่งลูกคุณเปลี่ยนนะครับน้ำมันมันไม่แพงมันไม่ไหวจริงมันแพงเกินไปนะครับเราเอาข้อเสนอดีๆมาให้ก็คือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันถูกกว่าน้ำมันสิบเท่าครับคุณไปดูข้อมูลเหล่านี้นะฮะผมได้มาจากคุณกวางธนกฤษนะครับก็คือ รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันเฉลี่ยกิโลเมตรละสิบสตางค์ นะครับกิโลเมตรละสิบสตางค์นะครับเท่ากับว่าคุณขับสิบโลเนี่ยคุณเสียบาทเดียวครับ อย่างนี้ถ้าผมมาทำงานสามสิบกว่าโลนี่ผมเสียตังค์ไม่ถึงสี่บาทเลยนะ คือแบบโอ้โหมันประหยัดมากเลยนะครับแล้วอย่างที่คนเขาขับ Ora Cat กันอะรถไฟฟ้ามันแรงเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ต้องไปเหยียบมันเสร็จมันพุ่งเลยไงเพราะฉะนั้นครับรถไฟฟ้าไอ้จักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าคนต้องขับมอเตอร์ไซค์นะผมว่าแนะนำเปลี่ยนเลยนะครับหนึ่งกิโลใช้ตังค์แค่สิบสตางค์ครับสิบกิโลเสียบาทเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปส่งลูกสิบโลเนี่ยคุณเสียตังค์แค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถจดทะเบียนได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลย นะครับแล้วก็ดาวถูกมากดาวหลักพัน แถมผ่อนกับพวกไฟแนนซ์ดังๆกรุงศรีออโต้ พวกไอ้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากสั่งซื้อนะครับบริษัทอินเตอร์พรีเมียมเนี่ยเขามีตัวแทนจัดส่งฟรีคุณอยู่สระแก้วคุณอยู่ชุมพร เอาตัวแทนเอารถไปให้คุณถึงที่เลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ไลน์หา แอท อี วี Thailand รีบจองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลือแต่ใบจองแล้วของมันยังไม่มาเหมือนใน Aura Cat นะครับติดต่อเบอร์นี้ก็ได้ฮะศูนย์หกหนึ่ง แปด ศูนย์หกหนึ่ง แปดเจ็ดแปด เก้าเก้าสามหกรีบติดต่อคุณเบลหรือคุณกวางนะเก็บไว้ได้ก่อนเลยรีบจองก่อนเลยฮะเดี๋ยวมันหมดเบื่อเติมน้ำมันเหลือเกินนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องของสปอนเซอร์ที่ผมขอบคุณมากเลยนะของแต่ละอย่างมันมีประโยชน์มากนะครับอ่ะวันนี้ของสะสมมาแล้วครับดาบิด เด เค อาร์ นะฮะชิปปิ้งมาจากสิงคโปร์ครับหายากมากนะครับผ้าพันคอของพี่เดของผมเนี่ยนะครับผมไม่ได้มา ยี่สิบห้า ผืนนะครับหายากสุดๆเพราะผมชอบผมเลยไปเอามามันมีคนแฟนบอลไลน์มาถามผมเยอะมากว่ามีไหมเพราะว่าเฮียแกเนี่ยมีความเป็นแมนยูไนเต็ดที่สุดแล้วนะครับเพราะยังเหลืออยู่ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทันเฟอร์กี้ครับเพราะฉะนั้นครับผ้าพันคอผืนนี้นะฮะผมได้มายี่สิบห้าผืน นะครับหากคุณผู้ชมอยากได้นะครับไลน์หาผมเลยที่ป๊อป วีระพล นะครับมันโอ้โหสุดๆเลยนะครับคืออันเนี้ยมันไม่มี official หรอกมันหายากนะครับนักเตะที่แบบมันจะมีแต่โรนัลโดที่มี official แล้วผืนละพันห้าอันนี้เกรดแฟนบอลจากสิงคโปร์ฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมขอเพิ่มร้อยหนึ่งเพราะว่ามันหายากมากๆมีแค่ยี่สิบห้าผืน นะครับใครสนใจไลน์หาผมได้ตอนนี้เลยนะครับป๊อป วีระพลนะครับส่วนคริสเตียโนโรนัลโดพี่โดก็มาแล้วนะครับพี่โดผมได้มาสามสิบผืนล่าสุดตรงนี้ชิปปิ้งมาแล้วจาก สิงคโปร์นะครับ ซี อาร์ เซเว่น ใครยังไม่มีรีบจัดเพราะว่าไลน์หาแล้วบอกหมดแล้ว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 คราวนี้มาอีกสามสิบผืน ซี อาร์ เซเว่น ก็มาดาบิด เดเฮียก็มานะครับโรนัลโดราคาเดิมหกเก้าศูนย์ เด เค อาร์ เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับใครอยากได้จัดมาด่วนๆที่ไลน์ป๊อป วีระพลหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยติดเดียวนะครับคุยกันแต่ว่าขอค่าขนส่งนิดนึงนะกันนะฮะเพราะว่าได้มาโอ้โหมันเหลือน้อยนิดจริงๆส่วนเมื่อวานผมปล่อยเสื้อเด็กของอาร์เซนอลไปนะครับหลายคนไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ท้ายคลิปนะครับเมื่อวานเป็นคาราบาวนะฮะเสื้ออาร์เซนอลครับอันนี้ไซส์เด็กนะครับใครมีลูกมีหลานอายุ ประมาณ แปดถึงสิบสอง ปีนะครับมาเอาไปได้เลยฮะผมซื้อจาก Adidas ไปเหมามาหมื่นกว่าบาทนะฮะเพราะฉะนั้นขายได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับจาก สองพัน กว่าบาทตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีกางเกงด้วยก็คือซื้อยกชุดได้เลยใครไม่ชอบอาร์เซนอลก็ก็ใส่ได้นะฮะใครแฟนอาร์เซนอลห้ามพลาดนะกางเกงจาก หนึ่งพันสองร้อย เหลือ แปดร้อย บาทนะครับเพราะทั้งเพราะฉะนั้นทั้งชุดมาจัดไปได้เลยที่ ป๊อป วีระพล หรือว่า ไลน์หาผม สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับโรนัลโด เดเฮอ ขอบคุณมากครับ อ่ะไปลุยกันเลยครับวันนี้เราไปซุ่มตลาดการซื้อขายนักเตะของสิงห์บลูเชลซีกันบ้างนะครับเพราะว่าความวุ่นวายของเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับแทบจะ tag team กันเลยว่าโอ้โหเรากับนายเนี่ยใครจะได้นักเตะก่อนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลนะครับเชลซีรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้นักเตะหมดแล้วท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ขยับตลอดเวลานะครับอาร์เซนอลวันนี้เองก็ไปสนใจกองหลังอีกนะครับแล้วก็ลาฟินยาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีกับแมนยูคนสื่อมวลชนอังกฤษจับตามองมากๆว่าใครจะปลดล็อกก่อนกันระหว่างปีศาจแดงหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของสิงโตนะครับมาวันนี้ฮะเห็นได้ชัดว่าเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะมากๆนะครับวันนี้ชัดเจนเลยก็คือปีเตอร์เช็คอำลาสโมสรแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแม้ผมจะไม่ใช่เป็นแฟนคลับของ ของเชลซีแต่ว่าปีเตอร์เช็คกับคุณเข้าใจปะเขามีความภาพลักษณ์ที่ดีมากๆแล้วก็เหมาะสมมากๆเลยในการที่จะมาบริหารทีมสิงโตน้ำเงินครามนะฮะแต่ก็เอ่อฟังจากบทสัมภาษณ์ของเขา ก็จากกันด้วยดีนะครับคือไม่ได้มีการทะเลาะ ไม่มีการทะเลาะใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเป็น เอ่อวิธีการทำงานที่มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับปีเตอร์เช็คก็บอกว่าคือเชลซีณตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีแล้วท็อดโบลี่มาตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็เอ่อเขายังคง มีความรู้สึกว่า เอ่อถึงเวลาที่เขาต้องไปนะครับคือปีเตอร์เช็คพูดกลางๆแบบไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่าเขาเรียกว่า policy นโยบายในการทำงานมันไม่ตรงกันทีนี้ผมก็ไปนั่งดูสื่อมวลชน หลายๆคนนะครับที่วิเคราะห์ทางฝั่งของเชลซีทั้งแซมลีทั้ง เอ่อ ทาง The Athletic ที่เขียนมาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าคือเช็ค กับมารีน่ากานอฟสกายาเนี่ยที่เจมารีน่าเนี่ยครับเขาต้องการให้โรเมลูลูกากูเนี่ยอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองเมื่อเชลซียังไม่ได้นักเตะใหม่ก็มีความจำเป็นที่ต้อง keep ลูกากูไว้ก่อนแต่ก็ชัดเจนเมื่อลูกากูเดินไปบอกกับประธานสโมสรคนใหม่อย่างท็อดโบลี่ว่าเขาอยากย้ายออกและท็อดโบลี่เองก็ต้องเห็นแบบนั้นก็ต้องปล่อยออกเช่นเดียวกับทางฝั่งของโทมัสทูเคิลที่ได้คุยกับบอร์ดบริหารแล้วเขาเองก็ต้องการให้ลูกากูเนี่ยออกไปด้วยความที่เขาเองก็ไม่ได้ใช้งานแล้วตัวลูกากูเองก็แบบเหมือนกับเป็น toxic ของทีมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดบริหารคือมองกันสองฝ่ายแยกกันแล้วก็คือเช็คกับมารีน่ามองว่าลูกากูควรอยู่แต่ทางฝั่งของท็อดโบลี่ซึ่งเป็นเจ้าของกับโค้ชกังทูเคิลมองว่าเฮ้ยพี่ตู้ควรไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าเช็คก็เลย ขอถอนตัวออกจากการเป็นบอร์ดบริหารของเชลซีดีกว่านะครับอยู่มาสามปีนะฮะก็ทำให้ แฟนบอลของสิงห์บลูเนี่ยออกมาด่ากันยกใหญ่เลยว่าเขา เริ่มมีความกลัวประธานสโมสรคนใหม่แล้วเพราะว่าท็อดโบลี่มาถึงปุ๊บโอ้โหเปลี่ยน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 แก้ถอดทั้งบรูซบัคออกนะครับบรูซบัคนี่อยู่มาสิบเก้าปีนะฮะโหเราอยู่มาแบบยาวนานมากๆมารีน่าแต่มารีน่าเนี่ยไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่หรอกเพราะเจนมารีน่าแกเป็นแบบ คนสนิทของโรมันอาบราโมวิชเลยนะครับเขามาตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กฝึกงานของโรมันจนมาขึ้นมาเป็นบอร์ดบริหารใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นคนดีลทุกอย่างทั้งค่าเหนื่อยทั้งเรื่องของการซื้อตัวนะครับเคยฟัดซัดกับแลมพาร์ดมารอบนึงตรงที่ เอ่อมารีน่าบอกว่าเพิ่งจะซื้อเกป้ามาแลมพาร์ดอยากจะได้โกใหม่ทำไมแต่แลมพาร์ดบอกอยากเปลี่ยนโกก็งัดกันสุดท้ายแลมพาร์ดแพ้นะฮะลองคิดดูว่า เขามีอำนาจมหาศาลแค่ไหนนะครับคนก็แซวว่าเอ๊ะมีอะไรกับเสี่ยหมีหรือเปล่าอันนั้นเราไม่รู้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อดีของ มารีน่า ก็คือเขาทำให้เป็น turning point ของ มุมมองผู้ชายที่มองผู้หญิงเรื่องของฟุตบอลครับคือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า อังกฤษกับเยอรมนีนะครับให้เกียรติผู้หญิงในการในวงการฟุตบอลต่างกันเลยครับผมไปบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยครับมีบอร์ดบริหาร ดี เอฟ แอล ที่เป็นสุภาพสตรีเยอะมากๆนะครับเขามีส่วนในเกมฟุตบอลทั้งเป็น พี อาร์ ทั้งเป็นคนถือป้ายเปลี่ยนตัวกรรมการภรรยาฮาวเวิร์ดเว็บก็เป็นกรรมการใหญ่ได้ในบุนเดสลีกาเยอรมันไม่มีปัญหาแต่กลับกันครับอังกฤษเนี่ยครับเขาจะมีแคมเปญที่แบบอย่าดูถูกผู้หญิงผู้หญิงดูบอลเก่งไม่แพ้ผู้ชายนะครับโอ้อย่างเลียเมซี่ที่เป็นไลน์แมน หน้าสวยๆครับโอ้โหฟันฝ่าอุปสรรคมากๆเลยนะครับกว่าจะมายืนเป็นเป็นเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินได้ครับโอ้โหเคยโดน ไอ้นักข่าวสกายสกายสปอร์ตด่าว่าแบบว่าคุณจะไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลใช่ไหมฮะไอ้ริชาร์ดคีเนี่ยแล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะที่สองคนที่อยู่บีอินสปอร์ตโดนไล่ออกจากสกายสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ อย่างมารีน่าเนี่ย เขามาเป็นผู้หญิงที่ดีลเรื่องฟุตบอลแล้วเขาเป็นใหญ่แล้วเขารู้สึกว่าทำได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นที่น่าเสียดายที่หลายคนมองว่าออกไปจากสโมสรของเชลซีแต่อย่างไรก็ตามครับ มาร์ตินซามูเอลเนี่ยซึ่งเป็นผมพูดถึงชื่อนี้บ่อยเพราะว่าเขาเขียนใน Daily Mail เขาเป็นคนที่วิเคราะห์ค่อนข้างลึกนะครับเขาก็บอกว่าคุณจะไปแปลกใจอะไรวะกับการเปลี่ยนบอร์ดบริหารของสิงห์บลูเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่ โรมันอาบราโมวิชเข้ามาตอน take เชลซีใหม่ตอนปี สองพันสี่ ใช่ไหมครับ อาบราโมวิชก็เปลี่ยนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งโรมันโดนรัฐบาลอังกฤษเล่นงานแบบเนี้ยมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ท็อปโบลี่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนคนของอาบราโมวิชออกแทบจะทั้งหมด ถูกไหมครับอย่างมารีน่านี่คือชัวร์อยู่แล้วแต่บรูซบาร์กอะไรแบบเนี้ยซึ่งแฟนเชลซีก็มองว่าเออก็น่าเห็นใจนะครับที่แบบ สโมสรคือเปลี่ยนบางคนก็บอกเฮ้ยมันเปลี่ยนเยอะไปหรือเปล่ามันเปลี่ยนจนแบบไม่เหลือเขาเดิมเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปก็ต้องดูว่าท็อตโบลี่จะทำยังไงนะครับซึ่งปีเตอร์เช็คเองมารีน่าเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงก็ต้องหนุนหลังบอร์ดบริหารต่อไปเพราะว่าเขาซื้อมาแพงยังไงเขาก็ไม่ทำให้เชลซีล้มเหลวหรอกนะครับทีนี้มาดูเรื่องตลาดการซื้อขายนะเออเดี๋ยวอีกนิดนึงก่อนที่จะไปเชลซีมีข่าวไมเคิลเอ็ดเวิร์ด หนาหูขึ้นทุกวันนะครับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดคือคนที่ดิวให้เยอร์เกนคล็อปทั้งหมดในการซื้อตัวนะคนที่เก่งมากนะครับพี่นินาเองแกก็เคยคุยเขาแบบโอ้ จริงๆมีข่าวที่หนาหูมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูถ้าเชลซีได้มาจริงนี่ถือว่าเป็นการซื้อที่ยอดเยี่ยมมากนะครับในระดับบอร์ดบริหารอ่ะมาดูอีกทีนึงนะครับก็คือเรื่องตลาดการซื้อขายตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับแน่นอนว่าตอนนี้สิ่งที่หนาหูที่สุดมีสองคนครับของทางฝั่งเชลซีก็คือลาฮีมสเตอร์ลิงกับนาธานอาเก้นะครับสองคนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับซิตี้ก็ค่อนข้างปล่อยนักเตะออกไปเยอะทีเดียวกาเบรียลเชซุสตอนนี้คือ ตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้วนะครับเรื่องสัญญาเรื่องอะไรเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วถ้าตรวจร่างกายผ่านก็เซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้เลยนะครับอันนี้คือทางฝั่งของกาเบรียลเชซุสซึ่งซิตี้เองก็จะปล่อยทั้งสเตอร์ลิงแล้วก็นาธานอาเก้ด้วยทีนี้เรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงมาได้ยังไงทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเรามองไปที่ปีกของเชลซีนี่ก็มีเยอะนะทั้งฮาคิมเซเยกทั้งคริสเตียนโพลิซิตพวกนี้ก็เป็นกองหน้ากึ่งปีกทั้งสิ้น ว่ากันว่าโทมัสทูเคิลชอบทางฝั่งของสเตอร์ลิงครับเขามีความชื่นชอบในในวิธีการเล่นบอลของสเตอร์ลิงก็เลยคุยกันว่ามีโอกาสแค่ไหนในการได้ ลาฮีมเนี่ยมาอยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ แล้วอีกอย่างคือ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป๊ปทะเลาะกับราฮีมสเตอร์ลิงอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็น option อะไรหรอกแต่ว่าณตอนนี้ เอ่อเจ็ดปีที่สเตอร์ลิงอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยมัน มันหมดความท้าทายหรือยังผมจำได้ผมพากย์เขาเกมแรกที่เขาเล่น ไอ ซี ซี กับแมนซิตี้หลังจากย้ายมาจากลิเวอร์พูลยุคเปเยกรีนี่เป๊ปอยู่มาหกปีเขาอยู่เกินเป๊ปโกเดโอล่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับสัญญาที่มันเหลืออีกสิบสองเดือนหนึ่งปีแล้วรับค่าเหนื่อยถึง สามแสน เนี่ยมันถึงเวลาหรือยังที่ซิตี้จะเปลี่ยนกาจากสเตอร์ลิงซึ่งเอาจริงถ้าหากว่าเราเห็นเรือใบสีฟ้าแล้วไม่มีราฮิมสเตอร์ลิงก็ค่อนข้างแปลกนะครับเพราะเราเห็นเขา running down the wing มานานมากนะครับทีนี้นอกเหนือจากทางฝั่งของทูเคิลชอบแล้วเนี่ยครับคือแผนการทำทีมของเชลซีต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็คือ พูลิสิตกับซีเยกเนี่ย โอ้โหมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆคนที่จะอยู่ในแผนการทำทีมจริงๆเนี่ย ทิโมแวร์เนอร์ก็กำลังมองกันอยู่เพราะว่ามีข่าวว่าถ้าอยากได้มาไทสเตอร์ลิกต้องใช้เงินระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร นะครับแล้วก็เอา ทางฝั่งของแวร์เนอร์ไปเพื่อเอามาไทสเตอร์ลิกมานะครับตอนนี้ข่าวของเชลซีนะครับถ้าเราจะนับนิ้วจริงๆนะครับมีลาฮิมสเตอร์ลิง นะครับมีนาธานอาเก้ มีชูสคุนเด้ นะครับแล้วก็มาไทสเตอร์ลิกรวมถึง เดี๋ยวก่อนนะริซันโดริซันโดมาร์ติเนสนี่มันจะเป็นสเปอร์ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหตัวผู้เล่นของ ของทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากเพราะเขาต้องซื้อทั้งกองหน้าแล้วก็ กองหลังเพราะกองหลังเสียทั้งคริสเซนเซนแล้วก็ทางฝั่งของรูดิเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยดูทรงและแซมลีแอตเลติกหลายๆคนเนี่ยยืนยันเลยนะครับว่า ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่พลาดแน่ๆ คล้ายๆกับกาเบรียลเชซุสนะครับเพราะเขาบอกว่าเชซุสกับสเตอร์ลิงเนี่ยมันน่าจะจบแล้วก็คือย้ายทั้งคู่คนหนึ่งไปลอนดอนอีก เอ่อไปลอนดอนทั้งคู่แต่อีกคนหนึ่งอยู่เหนือกว่าก็คืออาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยแหละครับมองไม่ยากเลยนะอาร์เซนอลปิดสเตอร์ลิงไปแล้วตามที่แซมลีคิดตอนนี้ทางฝั่งของสเตอร์ลิงก็กำลังจะเสร็จทางฝั่งของ สิงห์บลูเชลซีแต่อยู่ด้วยค่าตัวเนี่ยแมนซิตี้ต้องการที่ห้าสิบห้าล้านปอนด์นะครับถ้าเงินไม่มีปัญหาก็เอาไปได้เลยนะครับเพราะสัญญาเหลือปีเดียวมันก็ห้าสิบห้าก็เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยว่าเชลซีได้สเตอร์ลิงแน่นอนนะครับซิตี้ก็ต้องไปใช้พวกฟิลโฟเดนริยามาเลสต่อสัญญาไปแล้วนะครับตอนแรกมาเลสก็จะไปด้วยนะแต่พอเสียนักเตะเยอะๆทั้งเชซุสทั้งสเตอร์ลิงก็จำเป็นต้องต่อสัญญาริยามาเลสทีนี้นั่นคือข้างหน้านะครับสเตอร์ลิงไม่น่ามีปัญหานาธานาเก้มายังไงจริงๆเชลซีเนี่ยมีข่าวกับชูคุนเด้มามาหลายปีมากๆนะครับกับเซบีย่าแต่ว่าไม่ได้มาสักทีหนึ่งอันนี้นี่หนัก หนักกว่าแมนยูกับไอ้ไททันสมัยก่อนอีกนะ นะครับแต่ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือเหมือนกับว่าบอร์ดบริหารชุดเก่าครับค่อนข้างชอบชูคุนเด้ครับแต่พอเปลี่ยนบอร์ดใหม่อ่ะเขาก็เลยเฉยๆกับทางฝั่งกองหลังเซบีย่าก็เลยมีโอกาสที่กองหลังเซบีย่าคนนี้จะไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วเชลซีจะไปเอานาธานอาเก้มาแทนซึ่งนาธานอาเก้เนี่ย ก็มีวันที่กระแสแรงก็คือจะเอามาคู่จากแมนซิตี้เลยทั้งสเตอร์ลิงแล้วก็อาเก้มาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับหรือไม่อย่างนั้นครับมีอีกสองรายชื่อที่เป็นตัวสำรองนะครับ list ลงมาก็คือถ้าไม่ได้ตอนนี้คือชูคุนเด้นี่คือไม่น่าจะเอาแล้วนะครับอาเก้เพิ่งมานะครับแล้วอีกสองรายชื่อก็เป็นมาไทสเตอร์ลิกกับ ทางฝั่งของ มิลานสคริเนียโอ้แต่มิลานสคริเนียนี่มันจะออกจากอินเตอร์มาห้าปีแล้วนะครับสุดท้ายมันยังก็ไม่เป็นจริงเท่าไหร่นะครับ เอ่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับต้องถามว่าใครมาจับคู่กับเตียโก้ซินวา ดีที่สุดแต่อย่าลืมว่าเชลซีเล่นหลังสามเล่นหลังสามเนี่ยจากคำพูดของนาธานอาเก้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เซนเตอร์ตัวตัวกลางนะครับเขาเล่นกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็สามารถไปเล่นแบ็คได้เพราะฉะนั้นถ้าอาเก้ไปอยู่ เป็นเซนเตอร์ฝั่งแทนรูดิเกอร์แล้วมีเตียโก้ซินวาปักตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าน่าน่าสนใจทีเดียวแต่เชลซีผมกำลังมองว่า เออเซนเตอร์ตัวเดียวของเขาไม่น่าพอนะครับถ้าเขาจะซื้อกองหลังคุณต้องซื้อสองคนเพราะว่าเสียไปสองตัวเลย นะครับอัสปิลิโกต้าน่าจะยังอยู่แต่ว่าเตโก้ซินวาคนเดียวในวัยสามสิบเจ็ดกว่าๆเนี่ยไม่พอแน่นอนก็คืออาจจะเป็นไปได้ถ้าอาเก้มาเล่นกับเตียโก้ซินวาและทางขวาเป็นมาไทสเตอร์ลิกแต่เตอร์ลิกก็อย่างที่บอกยูเว่ต้องการระดับเจ็ดสิบล้านยูโรแล้วเอาติโมแวร์เนอร์มาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางฝั่งของเชลซีขยับอย่างรุนแรงแล้วนะครับทั้งบอร์ดบริหารเองเอ่อเปลี่ยนถ่ายหมดแล้วก็จะดึงนักเตะเข้ามานะครับสเตอร์ลิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่สองกองหลังจะได้ใครคนใดคนหนึ่งระหว่างอาเก้ของแมนซิตี้ระหว่างเตอร์ลิกของยูเวนตุสชูคุนเด้ของเซบีย่า นะครับแล้วก็มิลานสกินเนียของอินเตอร์มิลานคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าสเตอร์ลิงดูแล้วไม่น่ามีปัญหามากที่สุดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับที่เชลซีครับ เขาขยับแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขยับหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูมีคนแซวๆว่าสุดท้ายแมนยูเปิดเปิดตัวสามตัวเลยครับอันโทนี่อีเล็กเซนแล้วก็เดยอง อยากจะบอกในฐานะแฟนผีว่าเอาคนเดียวให้รอดก่อนไหมนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมอย่าลืมครับใครที่ เบื่อกับการเติมน้ำมันแพงๆนะครับไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาใช้ขับ Grab ขับอะไรนะครับประหยัดกว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันเฉลี่ยกิโลเมตรละสิบสตางค์นะครับคุณขับสิบโลคุณเสียตังค์แค่บาทเดียวขับสามสิบโลเสียสามบาทคุณลองคิดดูสิฮะแล้วมันก็จดทะเบียนได้เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปแถมดาวถูกพันกว่าบาทนะครับแล้วก็ผ่อนเดือนนึงไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองแล้วผ่อนกับกรุงศรีออโต้ก็ได้นะครับบริการส่งทั่วประเทศนะครับโดยบริษัทอินเตอร์พรีเมียมคุณอยู่จังหวัดไหนคุณขอแค่บอกครับเดี๋ยวเขาเอาบริการไปส่งให้เลยนะคันนึงไม่เท่าไหร่เองนะฮะดีกว่าเติมน้ำมันเอาจริงนะเติมน้ำมันเดือนนึงนะสมมติขับมอเตอร์ไซค์เติมเดือนนึง สามถึงสี่พัน ใช่ไหมดาวน์รถได้อย่างสบายๆแล้วมาซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันครับที่ ไลน์ แอท อี วี Thailand หรือว่าโทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม หก ส่วนใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้รีบจับธุรกิจตอนร้อนแล้วคุณจะรวยเหมือนกับคนอื่นเขานะครับอ่ะส่วนผ้าพันคอครับคริสเตียโนโรนัลโดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมได้มารอบนี้สามสิบผืนใครสนใจจัดไปได้เลยแฟนคลับ ซี อาร์ เซเว่น กำลังจะมาเมืองไทยมาแน่นอนนะครับเห็นข่าวบอกว่าโรนัลโด request ไว้หลายอย่างมากๆในโรงแรม แมนยูนอนพลาซ่าเทนี่นะครับอย่าไปบอกใครนะฮะคริสเตียโนโรนัลโด request ขอเครื่องปั่นผลไม้ด้วยนะฮะใครอยากได้นะครับเอาผ้าพันคอ ซี อาร์ เซเว่น ไปดูโรนัลโดกันได้นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาเท่าเดิมได้มาอีกสามสิบผืนรีบจองด่วนๆเชื่อว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หมดแน่นอนนะครับอันนี้คือ ซี อาร์ เซเว่น นะครับลองดูนะครับส่วนนี่ครับคือผ้าพันคอตัวใหม่ที่เราได้มาจากสิงคโปร์นะชิปปิ้งส่งเรือมาเป็นที่เรียบร้อยดาบิดเดเฮีย นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับนี่ฮะ เด เค อาร์ ครับ สดๆฮะสาวกของพวกเขาต้องมาเอาไปด่วนๆนะครับ เด เค อาร์ แพงหน่อยครับเพราะว่าหายากได้มายี่สิบห้าผืนเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทไลน์หาผมได้เลยนะครับมีตอนนี้ยี่สิบห้าผืน โรนัลโดมีสามสิบผืนรีบจองก่อนนะครับนี่ฮะเบอร์หนึ่ง แบบนี้นะครับ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ นะครับแล้วก็สุดท้ายครับใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับซื้อให้ลูกให้หลานได้ผมไม่ได้มาจาก Adidas ในราคาที่ถูกลงนะครับถ้าไม่ถูกผมจะเอามาขายทำไมนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับเด็ก แปดถึงสิบสอง ขวบเอาไปได้เลย นะครับแล้วก็ถ้าเอาทั้งชุดก็กางเกงผมขออนุญาตขายทั้งชุดนะเพราะว่าไม่น่าจะเอากางเกงไปทำอะไรกางเกงแปดร้อยบาทครับจากราคาป้าย หนึ่งพันสองร้อย นะครับไลน์ครับผมป๊อป วีระพล คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับของสามอย่างวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอย่าลืมมาเอา เด เค อาร์ ไปเขารอคุณอยู่ครับ